ครับวันนี้ผมก็มีไก่มาเปิดแบ่งอีกหนึ่งตัวครับผมเป็นพม่า พม่าม้าล่อตัวนี้ อายุประมาณ หกเดือนครับผมหกเดือน ตัวนี้แบ่งถูกๆแบ่งที่ หนึ่งพันบาทไม่รวมส่ง หนึ่งพันบาทไม่รวมส่งใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้ใต้คลิปเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่าง เป็นม้าล่อครับผมตัวนี้เป็นม้าล่อเป็น เป็นไก่พ่อผมเพาะครับผมตัวนี้พ่อผมเพาะผมไม่ได้เพาะเองนะพ่อผมเพาะแล้วก็ไม่ใช่ไก่ลูกฟาร์มนะตัวนี้เป็นไก่พ่อผมเพาะเพาะอยู่ที่ ที่สวนครับ ก็เป็นสายสายของผมนั่นแหละเป็นตัวเมียตัวอะไรที่ผมให้มา ตัวนี้เป็นม้าล่อ สวยครับผมตัวนี้สวย หนึ่งพันบาทไม่รวมส่งครับผมตัวนี้ สวยเลยตัวนี้สวย รูปร่างดีสวยครับผม เป็นว่าใครสนใจก็โทรมาสอบถามผมได้เดี๋ยวผมจะ ทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างหรือว่าจะไปติดตามผมใน เฟซบุ๊ก ก็ได้ นี่ครับผม ไก่ใหม่ครับผมใหม่ๆเลยเนี่ย ใครจะเอาไปชำไว้ดีครับผมตัวนี้ รูปร่างสมส่วนอยู่สวยอยู่ อันนี้เป็นไก่ เป็นไก่พ่อผมเพาะนะครับผม ขายถูกๆเลย หนึ่งพัน บาท ไม่รวมส่ง พม่ามาล่อ ตัวนี้แม่เขาเป็นลูกเจ้าเทาเทพผมเป็นเจ้าลูกลูก แม่ของเขาเป็นลูกเจ้าเทาเทพตัวนี้ก็เป็นหลาน ชั้นหลานเจ้าเทาเทพ ส่วนพ่อเขาเป็น เป็นลูกเจ้า ม้าแดงครับผม ถ้าใครติดตามในเฟซจะจะรู้อยู่เจ้าม้าแดง ก็โทรมาสอบถามได้ครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ